นิทานบอลไทยสนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา หนึ่งนักเตะสามสโมสรกับเจ็ดแชมป์ลีกฟุตบอลสูงสุดของประเทศรางวัลเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักกีฬาอาชีพหลายๆคนฝันอยากจะได้สัมผัสมันสักครั้งและมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะสามารถทำได้ถ้าเขาไม่สู้และอดทนพยายามที่จะคว้ามันจักรพันธ์แก้วพรหม เด็กหนุ่มจากจังหวัดบุรีรัมย์ที่ต้องพลัดถิ่นฐานจากบ้านเกิดมาเดินทางตามความฝันในการเป็นนักฟุตบอลไกลถึงจังหวัดสุพรรณบุรีกับโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีที่เริ่มต้นขัดเกลาและฝึกทักษะให้กับเขาตลอดระยะเวลาสามปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่นช่วยผลักดันเจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมมีฝีเท้าที่โดดเด่นและเทคนิคเฉพาะตัวที่ไม่แพ้ใครทำให้เขาสามารถเริ่มต้นการเป็นนักฟุตบอลอาชีพตามที่เขาได้ฝันไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับสโมสร บี อี ซี เทโรศาสนะที่เห็นแววและความสามารถของเด็กหนุ่มจากสุพรรณบุรีโดยวัยและประสบการณ์ในลีกฟุตบอลระดับสูงสุดของประเทศเจ้าน็อตในวัย สิบหก ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและกองกลางทางฝั่งขวาในตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดสักเท่าไหร่เนื่องจากตอนนั้นแผงกลางของเทโรมีอยู่จำนวนมากเจ้าน็อตมีโอกาสลองเล่นทั้งหมด ห้าสิบสี่ นัดเขาโชว์ฟอร์มส่วนตัวด้วยการยิงประตูให้กับทีมได้ถึง เจ็ด ประตูในตำแหน่งที่ถูกจับวางไว้ในตอนนั้นทำให้การเล่นของเขาในรั้ว บี อี ซี เทโรศาสนะเรียกว่าเป็นที่น่าจับตามองของสื่อมวลชนจนทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยักษ์ใหญ่ของไทยลีกอย่างกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองตัดสินใจดึงตัวเจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมเข้ามาสู่ทีมนั่นทำให้เขานั้นเริ่มต้นการเดินทางในโลกฟุตบอลอีกครั้งจักรพันธ์โชว์ผลงานในการเล่นต่อเนื่องกับเมืองทองได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเล่นไป สามสิบห้า นัดและสามารถปล่อยของในการยิงประตูให้กับทีมได้ถึง สี่ ประตูเลยทีเดียวและเขามีส่วนช่วยให้ทีมกิเลนผยองสามารถคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาครองได้สำเร็จทำให้ขาใหญ่จากแดนอีสานอย่างบุรีรัมย์ พี อี เอ ในเวลานั้นต้องการจะดึงตัวกองกลางจอมเทคนิคคนนี้กลับมาช่วยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับบ้านเกิดของเขาและในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมืองทองก็ปล่อยตัวเขาให้กับบุรีรัมย์และนั่นทำให้จุดเริ่มต้นของการก้าวสู่ตำนานปราสาทสายฟ้าของเจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จักรพันธ์แก้วพรหมทำประตูแรกในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลปี ห้าเจ็ด กับบุรีรัมย์ได้สำเร็จด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแบงคอกไป สามศูนย์ และในปีนั้นเองบุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์สมัยที่สี่ รวมตอนที่ยังเป็นบุรีรัมย์ พี เอ และเป็นครั้งที่สองที่เจ้าโน้ตสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดให้กับตัวเองเรียกได้ว่าสองสโมสรกับสองแชมป์ในเวลาไม่นานนักมันอาจไม่ง่ายเลยที่นักเตะคนหนึ่งจะสามารถทำได้ เขายังคงเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองอย่างไม่ท้อถอย จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จักรพันธ์ยิงประตูในลีกทั้งหมด สี่ ประตู มีส่วนช่วยให้บุรีรัมย์คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ ห้า ได้สำเร็จ โดยเขาได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของโตโยต้าไทยลีกจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาคือเจ้าของสถิตินักเตะที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้มากที่สุด หก ครั้ง และเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกจารึกไว้ว่าเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและได้ทุกแชมป์ที่ทีมบุรีรัมย์ทำได้ ยี่สิบสาม แชมป์ เขาคือจอมอัจฉริยะจากรั้วมังกรไฟ และกำลังก้าวไปสู่การเป็นนักเตะในตำนานให้กับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาคือจักรพันธ์แก้วพรหม